ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะผมก็จะมาหาแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางในแต่ละงวดละกันนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่องมาอยู่ก็สามารถดูแนวทางได้ในแต่ละงวดเลยละกันนะครับและในการเล่นนะครับของพวกนี้นะครับมีได้มีเสียนะครับควรใช้วิจารณญาณในการ เล่นกันให้ดีและกันและรับชมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาหาแนวทางสูตรคำนวณนะครับหวยลาวนะครับเป็นฉบับย่อนะครับ เพราะฉบับเต็มนะครับจะใช้เวลาในการคำนวณยาวมากและนานมากนะครับก็ท่านเพื่อนไหนอยากได้สูตรคำนวณแม่นๆ3ตัวตรงนะครับคือฉบับเต็มเนาะก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยแล้วกันนะครับผมก็แค่มาย่อลงนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนได้ ศึกษาได้ลองนำไปใช้นะครับผมมาดูวิธีคำนวณของเรากันเลยดีกว่าแล้วกันนะวิธีคำนวณนะครับง่ายๆนะครับผมก็ เลขหลัก10บน10ล่างมาบวกกันแค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวมาบอกวิธีนะครับเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะงงเองนะครับผม <laughs> ติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะงงเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยก เลขของวันที่16นะครับเดือน9 2566นะครับมา เปลี่ยนตัวบวกเริ่มต้นแล้วก็ผมย้อนหลัง3งวดนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับก็ นำผมเอา10บนนะครับ10บนก็คือ หลัก10บนนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก8นะครับเป็น6นะครับผม6บวก9นะครับเป็น5นะครับเป็น5ยกขึ้นอีก5นะครับ เท่ากับ0นะครับผม0บวก อย่างละ1 2 2หลักนะครับผม0นะครับ1 2นะครับผม เห็นไหมมันก็เข้านะครับ2นะครับผม2นะครับ เรามาดูต่อไปเลยแล้วกันนะครับ7บวก7เป็น14นะครับผม14นะครับเอา4นะครับ4บวก3เป็น7นะครับผม7บวก6นะครับเป็น3ยก5นะครับเป็น8นะครับ8 9 0นะครับผม0นะครับเข้าเห็นไหม วิธีคำนวณนะครับ0เข้านะครับผม เห็นไหมก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับเพราะผมที่ผมไปดูมานะครับก็จากเซียนท่านหนึ่งนะครับก็ เข้ามาไม่ต่ำกว่า10งวดนะสูตรคำนวณนี้นะครับก็ถือว่า ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับก็ ลอง ไปปรับไปหมุนกันดูแล้วกันนะครับผม เรามาดูกันต่อแล้วกันนะครับ0บวก0นะครับเป็น0นะครับ0บวก7เป็น7นะครับผม7บวก2เป็น9นะครับ9 บวก5นะครับ9บวก5 9บวก5เป็น14นะครับ14นะครับเท่ากับ4 5 6นะครับผม นี่นะครับวิธีคำนวณก็เลขนะครับของงวดวันที่23นี้นะครับ23นี้ก็ นี่นะครับตัวเต็งเลยนะครับผมตัวเต็งเลยนะครับ4 5 6นะครับผม ลองไปหมุนกันดูนะครับ แล้วจะรู้นะครับผมลองไปหมุนกันดูแล้วกันผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนได้ศึกษาได้ลองนำไปใช้นะครับผม23นะครับ1066นะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนได้ลองนำไปใช้นะวันนี้คือสูตรฉบับย่อนะครับซึ่งนะครับเห็นผลได้ดีมากนะครับในหวยลาวพัฒนาก็ลองไปศึกษาลองไปใช้กันดูแล้วกัน ผมก็เป็นอีกแนวทางให้เพื่อนได้ศึกษาและในการเล่นหวยนะครับ ของพวกนี้มีได้มีเสียนะครับควรใช้วิจารณญาณในการเล่นกันให้ดีแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันดีกว่านะครับก็ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดี นะครับผม